สบู่ล้างแปรงแต่งหน้า แต่มีเงินอยู่แค่105 บาท แต่อันเนี้ยมัน115แม่ค้าคิดตังค่ะ
115ค่ะ
แม่ค้าคนสวยลดให้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
นะคะแม่ค้าคนน่ารักน่ารักที่สุดเลย
ไม่ได้ค่ะ
หนูไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
ลดไม่ได้ค่ะ
นะคะแม่ค้าคนสวยทั้งใจดีทั้งหน้า
จะสวยจะน่ารักจะใจดีก็ลดไม่ได้ค่ะ
งั้นก็ไม่เอาค่ะร้านอื่นชมนิดชมหน่อยเขาก็ลดให้
มุกเดิมๆ
แม่ไปเรียนก่อนนะครับ
จ้า ลูกชายสุดฮอตของแม่
ลืมเลยครับน้ำหอมที่ผมสั่งมายังครับ
นี่จ้า เอ้า มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วลูก
ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว
มาแล้วเหรอนึกว่าวันนี้จะไม่เข้าเรียนอีกแล้ว
ใกล้สอบแล้วผมก็มาสิครับ
อ่ะงานเธอเราทำให้เสร็จแล้วหัดทำเองซะมั่งไม่ใช่ใช้แต่เรา
ขอบคุณครับเราซื้อน้ำหอมมาใหม่นะ
ฉีดน้ำหอมแล้วอย่ามาใกล้เรานะเราไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมมันฉุน
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นหันตัวนี้ไม่สูนนะ
นี่เธอรู้ไหมมิทีนเทอมนี้อาจารย์ออกข้อสอบยากมากเลยนะ เธออย่ามัวแต่จีบสาวหัดมาตั้งใจเรียนซะมั่ง
เป็นคนมันหล่อครับยิ่งฉีดน้ำหอมวินเซนต์สาวยิ่งจิตตึม
หนึ่งในนั้นไม่ใช่เราแน่นอน
โอ้หอมมากเลย ทำถึงมาก เธอลองไหมหอมติดทนนานเลยนะ
เราไม่ชอบฉีดน้ำหอมเชิญเธอไปฉีดให้สาวๆของเธอดมเถอะ
กว่าเราจะสั่งมาได้นะเนี่ยเขาจะเติมของอีกทีวันที่28นะที่ TikTok ไลฟ์พี่วิน
ไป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 ได้แล้วเดี๋ยวก็เข้าเรียนไม่ทัน
อันนี้ไม่เข้าเรียนแล้วหอมขนาดนี้ไปเซ็กเรตติ้งกับผู้สาวดีกว่า
ไม่ได้นะ ถ้าเธอไม่เข้าเรียนนะเราจะตัดเพื่อนกับเธอเลย พี่มิทีน เจ้าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะ หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอลล่า
นี่เต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเอาตุ๊กตาให้พี่มิทีนด้วย
ชื่อพี่พอลล่า เป็นประธานนักเรียนเลยนั่นหล่อน
ฉันไม่ยอมพี่มิทีนต้องเป็นของฉัน
ไปเลยไปเลย
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับคุณสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
ยายเต่าฉันซื้อกิ๊บมาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติดให้ อันนี้มันเก่าแล้วอันเดิมมันเก่าแล้วอุ๊ยสวยอีกอันนึงของเรา สวยเหมือนกันเลย พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต๋า
ฉันมาไม่ได้หรอก บ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลย
เฮ้ยพ่อแม่เธอจะไม่ว่าหรอยายนิว
เธอก็เป็นเพื่อนสาวฉันพ่อแม่ฉันจะว่าทำไมเธอมานอนกับฉันนะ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 ฉันอยากไปเชียร์พี่มิทีนนะ
ก็ได้
อ้ายพี่มิทิน พี่มิทินโซ่โซ่
โอ้ยยายนิว
พี่มิทินหล่อ
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย
พี่มิทินออกมาแล้ว ฉันจะไปซับเหงื่อให้พี่มิทิน
ยายนิว เห็นผู้ชายไม่ได้ละลิกละลีเลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทิน
เห็นหน้าหนู พี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกัน ไปกับชะนี
พี่มิทินกับพี่พลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
อ่ะเราขี้เกียจแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะ ที่เธออยู่ใกล้ฉัน ที่เธอกอดฉัน ที่เธอ
เพราะเราชอบเธอ
ยายเต๋า
เหลืออยู่ในบัญชี2 ล้าน ฝากเข้าไปหมดนี่เลย
แม่คะชุดนี้เท่าไหร่คะ
โอ้ยไปก็มีติดอยู่299ชุดนั้นน่ะ299
ลองได้ไหมคะ
โอ้ยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะไปจะทำอะไรก็ทำไป
อุ้ยสวยมาก เหมาะกับใส่ไปทะเลเลยแม่คะชุดนี้สวยมากเลยลดได้ไหม
เฮ้ยวุ่นวายว่ะ คนยิ่งหัวเสียอยู่ จะใส่ไปไหนก็ไปเลยไปเอาไปเลย
299ให้เลยเหรอคะ
เออเอาไปเลยไป จะไปไหนก็ไปอย่ามากวนโอ้ยเฮ้ย2 ล้านฉันเฮ้ย2 ล้านของฉันตายแล้วตายแล้ว
งั้นไปแล้วนะคะ
อะไรวะ2 ล้านหมดเกลี้ยงเลย
เจพร
ฮะคุณนายนก
ที่นัดกันไว้ว่ายังไง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
เออคุณนายคะ ขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
หยุด เก็บของแล้วก็ออกจากร้านนี้ไป
ขอบพระคุณสำหรับ 1,000 ออเดอร์ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะรีบจัดส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ
เจนิว สวัสดีค่ะ
พี่พร
ร้านพี่เจ๊งแล้ว ตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีงานทำขอกลับมาทำงานกับเจ๊ได้ไหมนะคะเจ๊ช่วยพี่หน่อยนะคะ พี่แก่แล้วไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหน สงสารพี่เถอะนะคะ
พี่พรเคยทำงานกับนิวมานาน และนิวก็รักและหวังดีกับพี่พรมาก แต่สำหรับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ ในวันที่นิวลำบากแล้วไปขอความช่วยเหลือ พี่พรไม่มองนิวแม้แต่นิดเดียว นิวจำวันนั้นได้ดีค่ะ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆค่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เชิญค่ะ คนจะทำมาหากินไม่อยากเสียเวลาฟัง
ฉันจะทำยังไงดี บ้านก็ไม่มี เงินก็ไม่มีเจ๊สวัสดีค่ะ
พี่พรสงกรานต์เล่นน้ำสนุกไหม
สนุกค่ะ
พี่พรกวาดข้างในให้ด้วยค่ะ
เจ๊คะ พี่ว่าจะขอเบิกเงินหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ ก่อนสงกรานต์เพิ่งเบิกไปนี่
พี่ไปเที่ยวสงกรานต์หมดแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือสักบาทเลยค่ะ
แต่พี่พรเบิกไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่3,000เองนะ
เออ พี่เอา2,000ก็ได้ค่ะ เหลือไว้1,000
พี่พอลล่า
มิทีน ไปไหนมา กินข้าวหรือยัง
ผมว่าจะมาซื้อครีมครับ เล่นน้ำสงกรานต์จนหน้าดำหมดเลยครับ
ตายแล้วคนขาวๆของพี่หน้าดำหมดเลย ไปไปไปเลือกครีมเลยพี่จะซื้อให้ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เจลโลสมูโต ตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมผิวหลังโดนแดดเอาไปทานะ
เออว่าแต่พี่พอลล่าจะจ่ายเหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอง แล้วจะอะไรบ้างอีกไหมไปไปไปเลือกไป เดี๋ยวจะเอาเงินจากไหนจ่ายวะ
พอเลยครับ
ทั้งหมด 360 บาทค่ะ
เจ๊คะ อันเนี้ยลงบัญชีพี่ไว้ได้ไหม เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่าย อ่ะอ่ะอันนี้ทีน เดี๋ยวตอนเย็นพี่โทรหานะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บไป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 
เงินไม่มีแล้วก็ยังจะไปซื้อของให้ผู้ชายอีก แล้วสิ้นเดือนมันจะพอหักไหมพี่พร
เอาเป็นว่าเจรับ3คนเลยละกัน
ขอบคุณค่ะเจ๊
แต่จะมีคนนึงที่จะได้มาทำเกี่ยวกับเครื่องสกรีนนะ
หนูค่ะ หนูค่ะ หนูอ่านภาษาไทยได้
หนูก็พอจะอ่านได้คือกันค่ะ
พี่กะพอทูๆไทยๆได้อยู่จ้ะ
โอ้ยเธอสองคนแค่ข้ามมาไทยก็เกือบหลงทาง อ่านป้ายบอกทางก็ยังไม่ถูก
งั้นมะเหมี่ยวมาทำเครื่องสกรีนกับเจ๊
ค่ะ ได้ค่ะ
ส่วนพี่พรกับชมพู่ทำหน้าที่แม่บ้านช่วยกัน2คนนะ
ได้ค่ะ ขึ้นหอดเฮือนเฮาเด้ บักนิดหน่อยเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เห็นฝ้ายผูกแขนแล้วคิดฮอดอีแม่เด้
สิคิดฮอดเฮ็ดหยังอยู่หันบ้านนอกกับบ้านนอกอยู่นี่เจริญกระดอก
สวัสดีครับสาวๆเพิ่งเข้างานวันแรกเหรอครับ
สบายดี
ใช่ค่ะ ฉันชื่อมะเหมียว
ผมชื่อมิทีนนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
งั้นผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
คือ ชมพู่ ชมพู่ เบอร์โทรเธออะไร
จะบ้าบ่ เขาจะมาเอาเบอร์ฉันให้ผู้ชายจังได๋
โอ้ย พี่พร พี่พร เบอร์โทรพี่พรอะไร
ฮัลโหล อีแม่เฮ็ดหยัง มื้อนี้ได้ออกไปนาอยู่บ่
เมื่อไหร่เงินจะออกเนี่ย ฉันจะได้ซื้อโทรศัพท์
โทรหาบักหลาหน่อยก็นะ
ใครโทรมาน่ะพี่พร
ไม่รู้ เบอร์ไม่คุ้นเลย
มิทีนแน่ๆเลย ฮัลโหลค่ะ ยังไม่ง่วงเลยค่ะ ปกติก็นอนดึกอยู่แล้ว อะไรนะคะ เปิดกล้องเหรอ
เปิดไม่ได้ กล้องพัง
พอดีหนูง่วงนอนแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ อ่ะ พี่พร หนูคุยเสร็จแล้ว
5 ทุ่มแล้ว ป่านนี้ลูกพี่นอนแล้ว คราวหลังไม่ให้ยืมแล้วนะ
แค่นี้ก็บ่น ถ้าหนูซื้อไอโฟนมาอย่ามาง้อแล้วกัน
เฮ้อ อย่างเธอเนี่ยนะจะมีไอโฟน
มะเหมี่ยวครับ ตอนเที่ยงว่างไหม ไปกินข้าวกันไหมครับ
ว่างค่ะ ของหนูเอาสุกี้อันนึงค่ะ
ของผมเอาผักขึ้นฉ่าย
ได้ครับ เดี๋ยวนั่งถ่าจะเข้านะครับผม
มะเหมี่ยวครับ ยิ้มหวานหน่อยครับ
โอ้ พี่มิทีนใช้ไอโฟนเลยเหรอคะ ไม่แปลกหรอก ทำงานมาตั้งนานคงมีเงินเก็บเยอะน่าดู
พี่ไม่มีเงินเยอะหรอก พี่ผ่อนเอาครับ
ผ่อน ผ่อนได้ไง พี่ไม่ใช่คนไทยนี่
ผ่อนไปใช้ไปกับแซลมอนโฟนครับ ผ่อนได้ทุกสัญชาติ ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
เธอสั่งอะไรมานะมะเหมียวกล่องใหญ่จัง
นี่
อะไรนะ
ก็โทรศัพท์ใหม่ไง
โหนั่นมัน iPhone 16 Pro Max เลยนี่
ยายแม่เหมียวแกไปขโมยของใครมา
จะบ้าเหรอหนูผ่อนเอา
ฮะผ่อน
ผ่อนไปใช้ไปกับแซลมอนโฟนเขามีหน้าร้านที่กรุงเทพได้ของไปใช้ก่อนผ่อนหมดแล้วเขายังมีของแถมน่ารักน่ารักให้เยอะเลยเลือกโทนสีของแถมได้อีก้ด้วยนะฉันเลือกเป็นสีฟ้า
โอ หลายคักหลายคักชมพู่น้ำหอมก็มีอู้
แม่ดีว่าหลายหลาย
ขอซะเด้อนี่เด้อสิส่งไปให้บักลาอยู่บ้านเด้อขอซะ
ขอน้ำเนเด้อ ดีจังเลยฉันอยากผ่อนบ้างโทรศัพท์ฉันก็เก่าแล้ว
ไปผ่อนเลยผ่อนมือถือไม่ต้องใช้บัตรเครดิตผ่อนง่ายได้เครื่องไวทักแซลมอนโฟนตามมาจากคลิปนี้ร้านเขาให้ส่วนลดด้วยแคปรูปนี้ไปได้เลย
เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ อยู่กับแม่และลูก พ่อไปทำงานก่อนนะ ไม่ร้องร้อง
เอากระเป๋าไปเก็บหลังบ้านแล้วก็ไปเอาไม้กวาดมากวาดร้านให้สะอาดด้วย
ค่ะ
กวาดเสร็จแล้วก็ถูด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ว้ายนางนี่ของฉันหล่นเสียหายหมดแล้วทำไมไม่รู้จักระมัดระวัง
หนูขอโทษค่ะ
แกรู้ไหมว่าของในร้านฉันมีค่ามากกว่าชีวิตแกอีกนะนางเด็กไม่มีแม่ แกจะไปไหนกลับมาทำให้มันเสร็จเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่หนูคิดถึงแม่
กลับมาแล้วครับ
เหนื่อยไหมจ๊ะคิดถึงมากเลย
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะ
พ่อ
อาบน้ำยังลูก เดี๋ยวพาไปกินข้าวข้างนอกนะ
ไม่ได้ เราจะไปสวีทกันนะให้ชมพู่กินข้าวอยู่บ้านนี่แหละ
เดี๋ยว พ่อกลับมานะ รออยู่นะ
เหนื่อยมากแล้วไปนอนกันเถอะที่รัก
ไปชมพู่ขึ้นไปนอน
พอดีว่าห้องมันเต็มอ่ะยังไม่ได้เก็บของออกจากห้องเลยลูกชมพู่นอนอยู่ที่โซฟาก่อนนะลูก
เอา
ป้าขึ้นไปนอนกันเถอะเหนื่อยมากแล้ว มิทีนพี่มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรล่ะครับ
พี่ท้อง
ฮะจริงเลยครับ ผมรักพี่นะครับ ผมดีใจมากเลย
เราจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วนะ